สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศการเลี้ยงทั้งงัวและควาย ในฝูงเดียวกัน นี่นิ่งแล้วครับ ได้ทีละ ตอนออกคอกมาใหม่ๆมันจะ วุ่นวายกันหน่อยครับนี่ ตอนนี้นิ่งๆแล้ว เริ่มจะกิน กินหญ้าได้ดีขึ้นครับ ควายจากที่บ่เคยขึ้นดอยครับ <laughs> พอหันงัวมานี่ กินแล้วครับห่วง ห่วงหญ้าของตัวเก่านี่ขึ้นบนหมดแล้ว บ่เคยขึ้นเลยนะควายนี่ถ้ามาเฉพาะเขา กินหญ้าดีครับ งัวตีต้องนี่ ลักษณะของเขาคือกินหญ้าดี แต่ช่วง ท้องได้แปดเดือนเก้าเดือนก็จะเริ่มผอมแล้วครับ นี่ก็เหมือนกันแสนดีก็ผอมนะครับ เดี๋ยวผมต้องเริ่มซับหญ้าให้ครับทั้งแสนดีแล้วก็แม่มั่งครับ ส่วนควายนี่จะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การผอมแบบงัวสักเท่าใดครับ ควายนี่จะไปผอมช่วง เลี้ยงลูกประมาณ ลูกได้สัก สองสามเดือนขึ้นไปครับจะเริ่มผอมแล้วถ้าบ่ได้เสริมหญ้า ปล่อยมากับควายมันก็ไม่ยอมขึ้นดอยครับ สังเกตดูแถวนี้นี่ หญ้าขึ้นเต็ม ควายมันบ่ขึ้นมาเลยครับ นี่ต้องเอางัวมาช่วยกดดัน ถ้าเอางัวมามันก็จะขึ้นไปซ่อกินละมันก็จะได้กินอิ่มขึ้น นี่วันๆเล็มแต่หญ้าสั้นครับ มันก็ กินบ่อิ่มหรอก นี่ก็ขึ้นไปกันหมดแล้ว บางทีมันก็อยู่ที่คนเลี้ยงครับ คนเลี้ยงเข้าใจพฤติกรรมของงัวของควายก็ จริงๆมันก็มาด้วยกันได้ครับ ถึงงัวถึงควาย เพราะว่าไอ้มือนี่มันรักสันโดษครับ มันก็จะไปซอกกินอยู่ทีเดียวของมันนี่ นี่ มันก็จะแบบไปยุ่งกับ ไอ้กั้มครับแต่ถ้ามันกินอิ่มเมื่อใดปุ๊บ มันถึงจะไปจนกัน ไม่มั่งก็ซอกกินอยู่ตีหนึ่งครับ ซอกกินอยู่ตัวเดียว หลุมมันครับ งัวน้อยก็จะมาปนกับ ชุด งัวใหญ่วันนี้ กับควายน้อย อยู่รวมกัน หญ้ามันนักครับ งัวชอบ หญ้าที่งัวชอบเล็มครับ ตีอย่างเดียวครับ ช่วงนี้มันมียุงครับ หน้าฝนนี่ ยุงหนัก มันครบคนเลี้ยงครับ บางทีต้องเอายากันยุงมา แต่ช่วงนี้ฝนมันบ่ค่อยตกแล้วครับ มีเวลาก็จะปล่อยออกมามันเมินครับ สำหรับงัว สำหรับควายนี่มันปล่อยออกมาได้ตลอดครับ ฝนตกก็ปล่อยออกได้ คอยาวก็จะได้เปรียบครับ ต้องขึ้นไปถึงบนดอย ยืดเอาครับ ยืดตัวเอา นี่ แสนดีจะบ่ค่อยขึ้นดอยครับ เพราะว่าโอ้สภาพตัวเก่าว่ะ ท้องแก่แล้วครับ เป็นงัวที่ฉลาดหลักแหลมมาก ลูกตัวนี้ก็จะหย่านมเร็วเหมือนกันครับ แล้วก็จะเสริมอาหารลูกมันสักเดือนสองเดือน เพื่อที่ให้มันบ่ขาดโปรตีนครับ แล้วก็จะได้บ่แค่แกน ตอนเขาหย่านมเสร็จ นี่แสนดีชอบครับหญ้าแบบนี้ หมดเขาใส่เต็มปากเลย นี่ควายมันบ่สนใจครับ ควายมันไปปุ่นละ ขึ้นบนหมดแล้วครับ ดินบนดอยถ้าฝนตกไหมมันจะมื่นครับ แต่นี่ฝนมันทิ้งช่วงไปหลายวันแล้ว ดินก็เริ่มจะแข็งแล้วครับ ขึ้นไปได้ ถ้าควายขึ้นไปงัวก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วครับ ควายนี่มันจะมีเขายาว มันชอบคู่งัวครับ ขึ้นไปแล้ว แต่สำหรับควายนี่ถ้าขึ้นไปนี่ต้องไล่ลงมาครับ เพราะมันจะขึ้นไปไกล มันจะไม่ยอมลงมาคนเดียว แก้วตาก็กินหญ้าเก่งนะครับ เริ่มอ้วนเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาละ สีนี่แดงครับ แดงจี๊ดจ๊าดเลย โบดครบเครื่องครับ หูนี่ขอบหูนี่ดำแน่นอน ตัวนี้ งามกว่าปี้ครับ เรื่องสี เพราะว่ามันจะ คอบลาย ปี้มันจะคอลาย แม่มั่งนี่ให้ลูกงามครับ แค่ผสมกับน้ำเจื้องัวกลมลูกก็งามละ ถ้าเป็นน้ำเจื้อเอกชนก็จะ งามขึ้นแหมครับ แต่ ราคามันก็สูงตัวครับ ต้องจับสัตว์แม่นๆครับ ถึงจะบ่เสียเปล่า ถ้าจับสัตว์บ่แม่นนี่ผสมฟรีครับ เขาก็บ่ได้ลูกอะ จ่ายตังไปแต่ครับ น้ำเจื้อเอกชนอย่างบ้านผมนี่ หลอดหนึ่งก็เกือบพันครับ ค่าผสมคิดต่างหาก พี่น้องทางอีสานนี่เข้าถึงน้ำเจื้อได้ดีกว่าครับ น้ำเจื้อจะราคาถูกกว่า หมอผสมเทียมกันนักครับทุกคน ยุงครบครับ ยุงลาย เดี๋ยวทำการในกล้ามออกไปก่อน โอ้ยหมื่นมันมาละ ควายน้อยก็ขึ้นไปบนหมดนะครับ ไปกันไป เดี๋ยวหมื่นก็จะ โดนแม่หนุนไล่ลงมาเหมือนกัน เพราะว่าแม่หนุนนี่ ครองอำนาจครับ <laughs> เขายาวได้เปรียบครับ ถ้ามันจะกินด้วยกันได้มันก็ กินได้ครับ เพราะว่าผมกำไม้แซ่อยู่ <laughs> มันกำมันกลัวครับ เราไม่ต้องไปตีมันครับ ถ้าแค่เขาเงยมันก็จ้าวละ <laughs> ไอ้ก้ำนี่น้ำหนักน่าจะหนักกว่าไอ้หมื่นละ ความสูงมันน่าจะบ่สูงครับ แต่มันล่ำครับ มันได้ล่ำ ไอ้หมื่นมันสูงแต่แต่มันผอมครับ มันบ่เต็ม ถ้าเอาไอ้หมื่นไปขุนสักสี่เดือนนี่ น้ำหนักนี่น่าจะขึ้นห้าร้อยบวกครับ ห้าร้อยกิโลบวก เหลือเข้าไปกั้มครับ เออ มีไข่ด้วยครับ ฆ่าหนึ่งตัวนี่ต่อครับ ฆ่าไปหลายพันชีวิตครับ ตัดวงจรมันไป หญ้ามันนักครับ มันก็บ่สนใจที่จะจนกันแล้วครับ มาแล้ว พูดแล้วครับ ควาย ได้ที่แล้วครับ มันหนุนนำไปละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ทุกตัวก็ได้ที่หมดละ บ่ลึกแล้วครับ กินหญ้ากันไปละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับ สวัสดีครับ